ข่าวใหญ่สะเทือนภูมิภาค ล่าสุดมีรายงานจากแหล่งข่าวความมั่นคงว่า กัมพูชากำลังได้รับการเสริมเขี้ยวเล็บทางทหารครั้งใหญ่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะได้รับ เรือรบ Type ศูนย์ห้าหก จากจีนไปหมาดๆแต่ดูเหมือนว่านั่นจะยังไม่หมดเท่านั้น เพราะตอนนี้มีข้อมูลลับหลุดออกมาว่า กัมพูชายังได้รับเครื่องบินขับไล่ J10 จากจีนอีกด้วย ซึ่งนี่ถือเป็นสัญญาณอันตรายที่ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะประเทศไทย ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน การส่งมอบเรือรบ Type ศูนย์ห้าหก ให้กับกองทัพเรือกัมพูชาถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางยุทธศาสตร์ เพราะ Type ศูนย์ห้าหก เป็นเรือรบคอร์เวตติดอาวุธทันสมัย มีความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศ และต่อต้านเรือดำน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นเรือรบขนาดกลางที่เหมาะกับภารกิจในทะเลอ่าวไทยและทะเลจีนใต้มากที่สุด แต่ข่าวล่าสุดนี้กลับสร้างแรงกระเพื่อมหนักกว่าเดิม เพราะมีรายงานจากกวงในของกองทัพจีนว่า จีนได้อนุมัติการส่งออกเครื่องบินขับไล่เฉิงดู J10 ให้กับกัมพูชาอย่างเงียบๆซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่จีนใช้ประจำการในกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชน พี แอล เอ เอ เอฟ โดยเฉพาะรุ่น J สิบ ซี อี ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นส่งออกที่ทันสมัย เครื่องบินขับไล่ J สิบ ซี อี นั้นขึ้นชื่อว่าเป็นของดีราคาไม่แรง ที่หลายประเทศในเอเชียสนใจด้วยสมรรถนะที่สามารถเทียบชั้นกับ เอฟ สิบหก ของสหรัฐอเมริกาได้เลยทีเดียวเครื่องยนต์ทรงพลังระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ ล้ำสมัยและขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล พี แอล สิบห้า ทำให้ J10 กลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของเครื่องบินตะวันตก การที่กัมพูชาได้รับเครื่องบิน J สิบ ซี อี จากจีนไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะนี่จะเป็นครั้งแรกที่ประเทศนี้มีเครื่องบินรบยุคที่ สี่จุดห้า อยู่ในมือหลังจากหลายสิบปีที่ผ่านมากัมพูชามีกองทัพอากาศที่อ่อนแอ และแทบไม่มีศักยภาพทางอากาศเลย สิ่งที่น่ากังวลคือกัมพูชากับไทยมีพรมแดนติดกันยาวกว่า แปดร้อย กิโลเมตร การมีเครื่องบินขับไล่ทันสมัยเช่นนี้ จะช่วยเพิ่มอำนาจการป้องปรามของกัมพูชาอย่างมาก หากเกิดความตึงเครียดทางชายแดน หรือการเผชิญหน้าทางทหารในอนาคต นอกจากนี้ยังมีรายงานว่านักบินกัมพูชาหลายคนถูกส่งไปฝึกที่ประเทศจีนอย่างลับๆตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ และตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในช่วงการฝึกบินขั้นสูงบนเครื่อง J10 เพื่อเตรียมรับมอบเครื่องจริงภายในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งตรงกับช่วงที่กองทัพกัมพูชากำลังปรับโครงสร้างใหม่ทั้งหมด เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ความมั่นคงที่ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากจีน นักวิเคราะห์ต่างประเทศชี้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของจีนมีเป้าหมายชัดเจนในการขยายอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยใช้กัมพูชาเป็นฐานพันธมิตรสำคัญ ทั้งทางทะเลและทางอากาศ ซึ่งจะช่วยให้จีนมีจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถเข้าถึงอ่าวไทยได้โดยตรง หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าไทยจะรับมืออย่างไร เพราะในขณะที่ไทยกำลังพิจารณาเลือกเครื่องบินขับไล่ใหม่แทน เอฟ สิบหก รุ่นเก่าและยังอยู่ระหว่างการเจรจากับสหรัฐอเมริกา และสวีเดนแต่กัมพูชากลับได้เครื่องบิน J สิบ ซี อี มาประจำการก่อนเสียอีก แม้จำนวนเครื่องที่ได้รับจะยังไม่แน่ชัด บางรายงานระบุว่าเบื้องต้นอยู่ที่ หกถึงแปด ลำแต่ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนดุลอำนาจทางอากาศในภูมิภาคได้ในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะหากจีนยังคงสนับสนุนด้านการซ่อมบำรุงและเทคโนโลยีให้ต่อเนื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกัมพูชาในช่วงหลังมานี้แน่นแฟ้นอย่างมาก ทั้งด้านเศรษฐกิจการทหารและการเมืองการสร้างฐานทัพเรือเรียม Ream Naval Base ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่โดยจีน ก็เป็นหลักฐานชัดเจนว่าจีนกำลังสร้างจุดยุทธศาสตร์สำคัญริมอ่าวไทย เพื่อใช้เป็นฐานทัพเรือในอนาคต เมื่อรวมกับข่าวเครื่องบินขับไล่ J10 ที่กำลังตามมานั่นหมายความว่าจีนกำลังสร้าง สามเหลี่ยมอำนาจ ทางทหารที่เชื่อมต่อกันระหว่างฐานทัพในกัมพูชากองทัพเรือจีนในทะเลจีนใต้และเส้นทางทางอากาศในลาวหรือเมียนมา ซึ่งจะทำให้ภูมิภาคนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่น่าสนใจคือรัฐบาลกัมพูชาออกมาปฏิเสธข่าวนี้ โดยอ้างว่าไม่มีการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่จากจีนแต่อย่างใด และกล่าวว่าข่าวที่เผยแพร่ออกมาเป็นเพียง ข่าวปลอม จากสื่อบางสำนักอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวภายในกองทัพกลับให้ข้อมูลตรงกันข้ามว่า การจัดซื้อ J10 นั้น เกิดขึ้นจริง แต่ถูกเก็บไว้เป็นความลับระดับสูงเพื่อหลีกเลี่ยงแรงกดดันจากนานาชาติ ในขณะที่ฝั่งไทยนักวิเคราะห์ทางทหารหลายคนเริ่มแสดงความกังวล เพราะหากกัมพูชาได้เครื่อง J10 จริงๆ ไทยจำเป็นต้องเร่งพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เข้าประจำการโดยเร็ว เพื่อรักษาความได้เปรียบทางอากาศ เช่น เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ หรือ Gripen E ที่กองทัพอากาศกำลังพิจารณาอยู่ อย่างไรก็ตามหากมองในแง่ยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค นี่อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกมการเมืองใหญ่ระหว่าง จีนสหรัฐอเมริกา ที่กำลังแข่งขันการขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กัมพูชาจึงกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในกระดานนี้ เพราะจีนต้องการมีฐานที่มั่นในอ่าวไทย เพื่อคานอำนาจกับกองกำลังสหรัฐอเมริกา ในทะเลฟิลิปปินส์ขณะที่สหรัฐอเมริกาเองก็จับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด มีรายงานว่ากองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้เพิ่มการลาดตระเวนในพื้นที่ทะเลจีนใต้ และเริ่มส่งสัญญาณเตือนพันธมิตรในภูมิภาคให้เตรียมพร้อมรับมือการขยายอำนาจของจีน ในอีกด้านหนึ่งชาวกัมพูชาหลายคนมองว่าการได้รับ J10 เป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีชาติ ที่กัมพูชาสามารถยืนอยู่บนเวทีระหว่างประเทศได้อย่างภาคภูมิใจ แต่บางฝ่ายกลับมองว่าการพึ่งพาจีนมากเกินไปอาจทำให้ประเทศตกอยู่ภายใต้อิทธิพลทางการเมืองและเศรษฐกิจของจีนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเสริมเขี้ยวเล็บของกัมพูชาไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่เป็นสัญญาณของสงครามอำนาจที่กำลังคืบคลานเข้ามาในภูมิภาคอาเซียนอย่างเงียบๆ และคำถามสุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้คือ ไทยพร้อมหรือยัง หากเพื่อนบ้านของเราเริ่มมีเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เรือรบล้ำสมัยและการสนับสนุนจากมหาอำนาจอย่างจีนอย่างเต็มรูปแบบ ไทยจำเป็นต้องคิดใหม่ปรับยุทธศาสตร์และพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของเราให้ก้าวทันโลก เพื่อรักษาความมั่นคงและอธิปไตยของชาติให้มั่นคงตลอดไป